เปลี่ยน spark เตา อ่าเปลี่ยน spark เตาให้ลูกค้านะครับ ก็ spark ก็เสียแล้วนะครับ คือมันค้าง นานแล้ว อันนี้ยี่ห้อไทยฟาเวอร์นะครับ ยี่ห้อไทยฟาเวอร์ลูกค้าก็ ครับร้านตลาดไทแก๊สนะครับ ก็คลิปนี้เป็นคลิป เปลี่ยน spark เตา อ่าเปลี่ยน spark เตาให้ลูกค้านะครับ ก็ spark ก็เสียแล้วนะครับ คือมันค้าง นานแล้ว อันนี้ยี่ห้อไทยฟาเวอร์นะครับ ยี่ห้อไทยฟาเวอร์ลูกค้าก็ให้เราเปลี่ยนนะครับ แล้วเราก็ดูเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ดูสภาพหัวเตาแล้วมันมีรอยรอยรั่วนะ รอยรั่ว มีรูรูรั่วตรงนี้นะ อ่ามีรูรั่วตรงนี้ เราก็อุดให้เรียบร้อยเลยนะครับ อุดให้เรียบร้อย ก็ไอตัวกาวอุดเนี่ยก็มาที่ร้านตลาดไทแก๊สได้นะครับ เรารับซ่อมหัวเตาด้วย ถ้าเกิดหัวเตาไม่แตกตรงกลางนะ คือขอบขอบเนี่ย ถ้าขอบขอบกาวมันหลุดเนี่ย ก็มาซ่อมที่ร้านตลาดไทแก๊สได้นะครับ อืมอันนี้นี่กาวมันหลุด กาวหลุดเนี่ย ถ้าหัวกาวมันหลุดแล้วนะครับ มันก็จะระเบิด อากาศมันเข้าได้นะครับ พออากาศเข้าได้มันก็จะใช้งานไม่ได้เลยนะครับ ก็ลองเอามาให้ร้านตลาดไทแก๊สดูนะครับ เดี๋ยวเราจะซ่อมให้นะครับ ซ่อมให้นะครับ ก็สนใจโทรเข้ามานะครับ ถ้าเตาแก๊สมีปัญหา อ่า ไม่ว่าจะ ไฟไม่แรง หัวเตาแตกนะ หรือหัวเตาร่อนข้างบนนะครับ เราก็ซ่อมให้ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดแตกนี่ต้องเปลี่ยนนะครับ ต้องเปลี่ยนนะครับ ก็สนใจโทรเข้ามานัดกันก่อนนะครับ ร้านตลาดไทแก๊สนะครับ ก็ขอบพระคุณมากนะครับ สวัสดีครับ